ในคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมืองมีแมวจรสีเทาตัวหนึ่งชื่อ น้องเทา อาศัยอยู่น้องเทาเป็นแมวที่ฉลาดและช่างสังเกต มันแอบเข้ามาอยู่ในคอนโดด้วยการหลบซ่อนตัวอยู่ในรถของลูกบ้าน และใช้ชีวิตอยู่รอดด้วยการคุ้ยเขี่ยเศษอาหารตามถังขยะ วันหนึ่งขณะที่น้องเทากำลังเดินสำรวจอยู่ในที่จอดรถของคอนโด มันได้กลิ่นควันไฟจางๆลอยออกมาจากรถคันหนึ่ง ด้วยความสงสัยน้องเทาจึงเดินเข้าไปใกล้รถคันนั้น และพยายามมองลอดเข้าไปข้างใน สิ่งที่น้องเทาเห็นทำให้มันตกใจแทบสิ้นสติภายในรถมี คุณผู้หญิง เจ้าของรถกำลังนอนหมดสติอยู่บนเบาะคนขับ และมีควันไฟพวยพุ่งออกมาจากใต้ฝากระโปรงรถ น้องเทารู้ได้ทันทีว่าคุณผู้หญิงกำลังตกอยู่ในอันตราย และต้องการความช่วยเหลือ ด้วยความกล้าหาญน้องเทาตัดสินใจกระโดดขึ้นไปบนรถ และเริ่มส่งเสียงร้องดังลั่น เหมียว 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 น้องเทาส่งเสียงร้องอย่างสุดเสียง พร้อมทั้งกระโดดโลดเต้นไปมา เสียงร้องของน้องเทาดังไปถึง คุณลุงยาม ที่กำลังนั่งเฝ้าอยู่ในป้อมยาม ได้ยินเสียงดังผิดปกติจึงเดินออกมาดู คุณลุงยามเห็นน้องเทากำลังกระโดดโลดเต้นอยู่บนรถ และมีควันไฟพวยพุ่งออกมาจากใต้ฝากระโปรงรถ ก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น คุณลุงยามรีบวิ่งเข้าไปเปิดประตูรถ และดึงตัวคุณผู้หญิงออกมาจากรถ จากนั้นคุณลุงยามก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจและหน่วยกู้ภัย ตำรวจและหน่วยกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว และนำตัวคุณผู้หญิงส่งโรงพยาบาล จากการสอบสวนทราบว่าคุณผู้หญิงหมดสติเพราะเครื่องยนต์ในรถเกิด overheat และมีควันไฟพวยพุ่งออกมา โชคดีที่น้องเทามาช่วยไว้ได้ทันเวลา ทำให้คุณผู้หญิงได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที และรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด เมื่อเรื่องราวของน้องเทาถูกเผยแพร่ออกไป น้องเทาก็กลายเป็นฮีโร่ประจำคอนโด และได้รับรางวัลจากคณะกรรมการคอนโด คุณผู้หญิงรับน้องเทาไปเลี้ยงดูที่บ้าน และตั้งชื่อให้มันว่า น้องฮีโร่ น้องฮีโร่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีจากคุณผู้หญิง มันมีอาหารกินอิ่มทุกมื้อ มีที่นอนอุ่นๆ และมีเพื่อนเล่นมากมาย น้องฮีโร่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบ้านใหม่ของมัน และคอยอยู่เป็นเพื่อนคลายเหงาให้คุณผู้หญิง เรื่องราวของน้องเทาเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่า แม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆอย่างแมวจรก็สามารถทำความดีและช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ได้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะคะ